กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับรายการติวเข้มก่อนเทรดของวันที่ 19 กรกฎาคม 65 นะฮะเมื่อวานนะฮะวันที่ 18 เนี่ยเซตมีการดีดกลับขึ้นมานิดนึงนะเวลาลงนี้เหมือนโดนถีบลงจากตึกนะครับเวลาขึ้นนี้ก็คานขึ้นบันได ก็ยังมองเป็นการเด้งเพื่อลงต่อสูงสุดที่จะเด้งขึ้นไปได้ในรอบนี้คือ 1569 นะครับเลขล่างอยู่ที่ 1517 หรือถ้าหลุดก็ไปเจอกันที่ 1510 กันเลยทีเดียวซึ่งผมมองว่า 1510 นี้มีโอกาส ลงไปแตะได้ มากกว่าที่จะขึ้นไปถึง 1570 นะครับโอเคสวัสดีเพื่อนทุกคนฮะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมกันกับช่อง Money Hero ครับนี่คือรายการติวเข้มก่อนเทรดประจำวันที่ 19 กรกฎาคมปี 2565 ครับมีหุ้นตัวไหนน่าสนใจเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันก่อนอื่นขออัปเดตหุ้นที่เราวิเคราะห์ไปก่อนหน้านี้ 1 วันนะครับก็คือตัวอมตะ ก็ บอกเลยนะครับว่าที่อัปเดตไปเมื่อวานทรงๆใช้คำนี้กว่าทรงๆก็คือตัวอมตะอยู่ที่เดิมไม่มีอะไรนะครับบ้านปูมีการดิดกลับขึ้นมาจากแท่ง reject ตรงนี้โอเคนะ ตัวคอมเซเว่นทรงๆนะครับ Triple I ทรงๆคิดว่าจะสวยก็คือคิดว่าแบบเฮ้ยควรปิดขึ้นมาสัก 3.8 อะไรเงี้ยจะดีแต่ตัวนี้ทรงๆนะครับ IMH ทรงๆที่เดิมนะครับหุ้น M อันนี้สวยหน่อยมีการดีดขึ้นไปจากแท่ง reject ของ M เนี่ยใช้ได้นะครับเมื่อก่อนก็ใช้ได้ตอนนี้ก็ใช้ได้ MBK reject เช่นกันแต่ นิดเดียวนิดเดียวจริงฮะประมาณช่องเดียวใช่ไหมอันนี้70ช่องเดียวนะครับแล้วก็ตัวซาบิน่านี้ดีหน่อยครับมีการเปิดโดดขึ้นไปแกว่งก็กลับมายืนอยู่ที่เดิมครับตัวนี้สวยครับมีโอกาสขึ้นไป test ที่ 24.7 ได้นะครับแล้วก็ ตัวสุดท้ายคัมเวลอันนี้ทรงๆเนาะ มาดูของวันนี้กันบ้างครับ วันนี้ที่คัดมาผมใช้ธีมคำว่า รอพี่อยู่ที่ท่าน้ำแล้วกันใช่ไหม รอพี่อยู่ที่ท่าน้ำเป็นยังไงมาดูครับตัวแรกคือ BBAK ตัวนี้เพิ่งเหมือนจะมีการดีดขึ้นมานะครับ Stop Loss ไม่ไกล 59.75 นะครับแนวต้านก็ โซนนี้แหละ65 บาท เล่นสั้นๆได้นะ BYD เนี่ยกำลังรออยู่ 1 2 3 นี่กำลังรออยู่นะโซนนี้นะ DTAC นี่โซนนี้กำลังรออยู่เหมือนกับแบบจะเหนื่อยแล้วที่จะรอวันนี้ต้องดึงนะฮะถ้าวันนี้ไม่ดึงไม่เล่นนะ แต่ถ้าวันนี้ดึงก็มีโอกาสลุ้นรอแล้วก็เด้งต่อนะครับเขาอาจจะมารอข่าวแต่ถ้าเกิดวันนี้ DTAC ร่วงก็จบนะฮะจบกันเลย 45.25 ก็ถือว่าร่วงนะครับ NCL เนี่ยอย่างนี้รอ นะ มารอเข้าแถว <laughs> แจกขนมหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยอย่างนี้รอนะครับรอเพื่อขึ้นต่อ CBG โซนนี้ นะครับชนแนวต้านโดนกดลงถึงแนวรับกลับขึ้นแนวต้านกดลงแนวรับกดขึ้นสุดท้ายเบรกนะครับเบรกขึ้นมายืน 115 แล้วก็โดนตบกลับตรงนี้ไม่ได้น่ากลัวนะครับมาอยู่ในโซนของแนวรับประมาณ 110ถึงตรงนี้แล้วก็มีโอกาสกลับตัวไปที่ 115 อีกครั้งหนึ่งถ้าเกิดกลับและยืนได้ตรงนั้นก็จะกลับตัวเป็นเทรนด์แล้วนะครับก็ต้องมอง 120 130 แล้ว ต่อด้วย CCET ตัวนี้ก็รอนะฮะอันนี้ตัวนี้เริ่มสวยแล้วนะครับมีโอกาสไปต่อสูงมากแนวต้านอาจจะมอง 2.5 ถึง 3 บาทนะหุ้นคัมเวลเนี่ยอย่างนี้รอนะครับตัวนี้รอ MBC นี่ขึ้นมารอแล้วนะครับเป็นลักษณะของการพักในโซนที่ค่อนข้างสวยมีโอกาสดึงขึ้นได้ง่ายนะครับถ้านาจริงๆมันเลยการรอมาแล้วนะครับแล้วก็ชุดนี้เป็นชุดที่เบรกลุ้นการไปต่อแนวต้านมองที่ 4 บาทเลยนะฮะ แนวต้านเดิม 4.2 ด้วยซ้ำไป TTCL นี่เบรกขึ้นมาแล้วนะครับก็ลุ้นแนวต้านถัดไปก็คือ 5.4 ทีนี้ที่เหลือจะเป็นชุด Day Trade ทั้งหมดนะครับมีอะไรบ้างมี WGE ตัวนี้นะครับรอเล่น Day Trade วันนี้นะดู Time Frame 5 นาทีแล้วก็ใช้ตัว 10 tick เป็นหลักนะครับ SK รอลุ้นเล่น Day Trade วันนี้นะครับเปิดโดดยืนได้ใน 5 นาทีลุ้นเด้งนะครับแล้วก็ TCAR รอดูเหมือนกันถ้าเปิดโดดยืนได้ก็ลุ้นเล่นกันต่อนะครับสำหรับ 3 ตัวนะ WGE SK แล้วก็ TCAR นอกนั้นเป็นธีมที่อาจจะต้องรออาจจะต้องใช้เวลาในการรอก็ แล้วแต่ตัวนะครับมันตอบไม่ได้ว่าใช้เวลาเท่าไหร่อาจจะ3วัน5วันหรืออาจจะเป็น2สัปดาห์แต่ไม่น่าจะเกินนี้นะฮะแล้วก็ทั้งหมดทั้งชุดต้องไม่หลุดโลถ้าหลุดโลก็ต้องยอมแล้วก็ต้องคืนของไปนะครับโอเคจบลงไปแล้วครับสำหรับใครที่จะไปเฝ้าหน้าเทรดสามารถไปเฝ้าได้เลยส่วนใครที่ถามคำถามทิ้งไว้เรามาพูดคุยกันต่อในช่วงท้ายคลิปครับผมตรงนี้นะครับเป็นช่วงของหุ้นราคาถูกนะเป็นช่วงหุ้นขาลงเนี่ยใครที่สนใจอยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับพื้นฐาน VI หาหุ้นยังไงดู story หุ้นยังไงเราจะดูลักษณะบริษัทการประกอบการผลประกอบการดีไม่ดีงบการเงินดูยังไงนะครับตอนนี้อาจารย์ภูมิเตรียมเปิดคอร์สหุ้นเด้งเปลี่ยนชีวิตรุ่นที่ 5 จะเป็นรุ่นสุดท้ายของปี 65 นะครับใครที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line @moneyhero แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะมาเป็นสมาชิกกลุ่มปิด Facebook Money Hero นะครับเราจะมีการ stream ทุกๆวันจันทร์แล้วก็วันศุกร์ช่วงท้ายตลาดนะครับใครที่สนใจจะเข้ามาพูดคุยกันแบบสดๆเลยก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับถามมาที่ Line @moneyhero สอบถามรายละเอียดกิจกรรมได้ที่ตรงนี้ครับผมเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อในช่วงท้ายคลิปนะฮะวันนี้น่าจะไม่ค่อยมีคำถามอะไรครับสวัสดีครับสอบถาม S11 หุ้น The Stock อาจารย์ภูมิรอรับแถว5บาทพอเป็นไปได้ไหมอ่ะขอดูนะครับ S11 โซน โซนนี้ก็มันก็โซน 5 บาทแล้วนะครับ แนวรับคิดว่าอาจจะต่ำกว่า 5 บาทครับ แนวรับที่เห็นตรงนี้คือ 4.9 ครับผมประมาณ 4.9 ถ้าได้โซนนี้ก็ถือว่าโอ้โหราคาค่อนข้างพรีเมียมเลยนะครับ ก็ลองติดตามดูแล้วกันนะฮะ แนะนำตัวที่ถือยาวๆให้หน่อยค่ะ ของดีราคาถูก ผมคิดว่าลองไปแกะดูในรายการเจาะตื้นหุ้นที่ผมทำไว้ไหมครับ ไปดูตัวนั้นดีกว่า เพราะว่าการที่จะถือหุ้นยาวๆเนี่ย เราจะรู้แค่ชื่อย่อมันก็คงจะไม่ถูกครับ เราจะต้องรู้ตั้งแต่แบบ story คืออะไร ตัวนี้ทำธุรกิจอะไร มีการเติบโตหรือเปล่า มีอะไรที่เป็น S curve เข้ามาใหม่ เพื่อที่เราจะได้นำเป็นข้อมูลและก็ใช้ในการประกอบการตัดสินใจเพื่อซื้อหุ้นในระยะยาวนั่นเองนะครับ ช่วยวิเคราะห์แนวโน้ม plus ให้หน่อยครับ ตัว plus เนี่ยเพิ่งเข้ามาในตลาดนะครับ แล้วก็ตัวกราฟยังมีอะไรให้เห็นได้ไม่มาก เอาจริงผมเชียร์ลงนะครับ ก็คือตอนนี้มันหลุด low ลงมา เดี๋ยวผมวาดให้ดูนะครับ ใน low ของตัว plus เนี่ยจะอยู่โซนนี้เนาะ อันนี้จะเป็น high ใช่ไหมตัวนี้เป็น low อันนี้เป็น higher high ที่สูงขึ้นนะครับ หลังจากนั้นไม่สูงแล้ว แล้วก็สะบัดหลุด low อันนี้เป็น lower low ถูกปะหลังจากเกิด lower low ก็รอมาลุ้นชุดเนี้ยเกิด lower high แน่นอนนะครับ อาจจะเกิด lower high โซนนี้แล้วก็ต่ำลงต่อ ซึ่งแนวรับของเขาอยู่ที่ 5 บาท อาจจะ wait and see ครับ ไม่ทำอะไรแล้วก็รอเขาทิ้งตัวลงมาโซนที่มันปลอดภัยน่าจะดีกว่า โอเคสำหรับในคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่มีคำถามอะไรนะครับ แต่ว่ามีฝรั่ง มากวนนะครับ มาปั่นคอมเมนต์อะไรของมันก็ไม่รู้เนาะ ตรงนี้ก็ ประมาณนี้แล้วกันครับ อย่าลืมนะฮะ add กันเป็นเพื่อนที่ Line @MoneyHero นะครับ พิมพ์คำว่า at นะครับ แล้วก็ตามด้วย Money Hero ไม่เว้นวรรคนะครับ ตามที่ขึ้นมาอยู่ตรงนี้เลย มีคอร์สมีอีบุ๊กรายละเอียดคอร์สใหม่ๆอะไรก็เดี๋ยวจะส่งให้ดูใน Line นะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ ขอขอบคุณที่ตามครับผม สวัสดีครับ